มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการนะครับทำดอกใหม่หรือว่าดอกหายหมดของ ฮอนด้า Accord นะครับ ตัวนี้เป็น จี แปด นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าทำกุญแจหายนะครับ หรือว่าง่ายคือโดนล้วงกระเป๋าหายหมดนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ช่างกุญแจเอชินมานะครับ บริการถึงที่นะครับทำให้เรียบร้อยแล้วก็ล้างโปรแกรมดอกเดิมที่โดนขโมยไปนะฮะไม่ให้ไม่ให้ใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะทดสอบในเรื่องของรีโมทและระบบสตาร์ทให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ โดยเรามีรถ mobile คันโน่เลยสีแดงๆนะครับวิ่ง support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนะครับ สังเกตไฟนะครับ นี่นะครับปลดล็อกล็อกมาเดินใกล้ๆดีกว่าครับ ล็อกนะครับนี่ล็อกดึงอ่าปลดล็อกโอเคอ่าล็อกอีกทีนึงอ่าดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ โอเค เข้ามาข้างในนะครับ test สตาร์ทดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับ เดินเข้ามานะครับ ก็ต้องเหยียบเบรกก่อนนิดนึงเพื่อความปลอดภัยเวลาสตาร์ทรถจะไม่ได้พุ่งนะครับ บิด ไอ จี on ไฟ Security ดับเรียบร้อย สตาร์ทติดนะครับ นี่แหละคือว่าสมบูรณ์แบบในการลงโปรแกรมนะครับ สังเกตว่ารถรุ่นนี้มันจะมีไฟระบบสีเขียวอยู่ตรงนี้นะครับ เขียวๆเวลาผมเปิดไฟสังเกตดูจะมีแล้วก็ดับไป ถ้าเกิดลงทะเบียนจะดับนะครับ ถ้าไม่ลงทะเบียนจะไม่ดับนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะเป็นอันว่าสมบูรณ์นะครับ รถกุญแจหายไม่ต้องลากไม่ต้องจูงโทรหาเราได้ที่เบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับอ่าเดี๋ยวให้ลูกพี่เขาลองก่อน สตาร์ทดูหน่อยครับผมอ่ะสตาร์ทก่อนติดจริงไหม ห้ามหายอีกต่อไปนะเนี่ย <laughs> อ้าวครับเปิดประตูไว้หน่อยเหยียบเบรกอ่าสตาร์ทเรียบร้อย เครื่องฟิตสตาร์ทติดงานใช้งานได้ทำมาหากินต่อคันนี้ เก็บไว้ดีๆนะครับกระเป๋าครับ ขอบคุณครับ เวลา